สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ มาดูกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 มกราคม 2565 คนเกิดวันพุธกลางคืน ดวงดีของคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
พุธกลางคืนค่ะ ดวงดีจริงๆค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ราชินีดาบดังนั้นเนี่ยจะเป็นอาทิตย์ที่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ
ยอด
ก็ ถึงจะได้รับงานยากงานที่มีปัญหาอะไรแต่คุณสามารถฝ่าฟันแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างแบบว่าได้อย่างเฉียบขาดได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงว่าไพ่ใบนี้นะคะ คือ คุณอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบนี้การที่คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องงานได้ คุณจะต้องเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนไพ่ใบนี้ก็คือต้องมีความ เอาจริงเอาจัง ขยันทุ่มเทนะคะ ยอมเสียสละนะคะ แล้วก็คือ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยได้อย่าง คือไม่ว่าจะถึงนอกเวลางานหมดเวลางานไปแล้ว คุณมีใครมาขอความช่วยเหลือคุณเนี่ย คุณแก้ไขปัญหาให้เขา แก้ไขเรื่องงานไปเนี่ย อันนี้มันจะทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้าได้นะคะ หมายถึงการได้รับตำแหน่งเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ หมายถึงคุณได้รับความช่วยเหลือจากเจ้านายก็ได้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ แล้วก็ความที่เป็นคนมีน้ำใจนะคะ ในการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันจะสามารถทำให้งานของคุณเนี่ยดำเนินไปได้อย่างมีคนคอยช่วยสนับสนุนโดยเฉพาะพวกลูกน้องของคุณนะคะ แม้ว่าคุณอาจจะรักพรรครักพวกอะไรหน่อยนะคะ ซึ่งมันเป็น อาทิตย์เนี่ยคุณคงต้องแบบเห็นพวกของคุณนะดีกว่าพวกคนอื่นน่ะ คือเมื่องานการอะไรมีใครมอบหมายอะไรมาให้ทำเนี่ย คุณทำไปแล้วก็คุณก็คือช่วยเหลือในวงพวกพรรคพวกของคุณน่ะก่อนนะคะ แล้วก็ พูดไปพูดมางงแล้ว แล้วก็คืองานมันจะสำเร็จได้ก็จากความร่วมมือร่วมใจจากพรรคพวกของคุณกับทีมงานของคุณนั่นแหละนะคะ แล้วก็การที่ อาจจะหมายถึง คุณอาจจะเป็นอาทิตย์ที่งานยุ่งวุ่นวายหน่อยนะคะ แต่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ แล้วก็อาจจะเสียเงินไปกับการซื้อข้าวของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน แต่ว่ามันก็จะทำให้การงานสำเร็จได้ความมีน้ำใจของคุณภายในอาทิตย์นี้จะนำไปสู่ความสำเร็จของการทำงานของคุณนะคะ แล้วก็ความเอาจริงเอาจัง ความทุ่มเทในเรื่องการงานจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนี่การเงินดี การเงินดีมากๆเลยด้วยนะคะ คุณอาจจะต้องแบบมีค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปกับลูกน้องหรืออุปกรณ์การทำงานเพื่อให้งานประสบความสำเร็จ แต่มันจะเป็นสิ่งดีกับคุณในการทำงานในอาทิตย์ต่อไปที่ว่า มันจะทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จได้นะคะจากการทุ่มเทพวกนี้ส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยอาจจะแข็งแรงหน่อยแล้วก็งานการงานอาจจะยุ่งนะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลครอบครัวเท่าไหร่นักแต่ไพ่ใบนี้ออกมาก็เหมือนแนะนำว่าทุ่มเทกับงานได้นะคะยังไงก็ดูแลครอบครัวได้สองอย่างควบกันไปมันจะทำให้เป็นอาทิตย์ที่คุณคนเกิดวันพุธกลางคืน โชคดีได้นะคะจากการทำงานแล้วก็ดูแลมีเวลาให้ครอบครัวด้วยค่ะ
ครับ ครับ ถือว่าเฮงมากๆนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับสัปดาห์นี้อาจจะหมายถึง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ
อืม
มีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ที่มีลักษณะโดยส่วนใหญ่น่าจะเป็นเพศสตรีนะเป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้ใหญ่ซึ่งปากร้ายหน่อยนะดูท่านดูดุๆนะเฮี้ยบๆหน่อยแต่จริงๆแล้วใจดีนะครับก็ถ้าคุณเป็นคนที่แบบใกล้ชิดหรือเป็นคนที่แบบยอมรับท่านนะครับคอยทำงานหรือทำตัวให้รู้สึกว่าท่านไว้วางใจนะครับสัปดาห์นี้ไพ่บอกว่าคุณจะมีเฮงหรือมีโชคจากท่านนะครับ ส่วนจะลองเสี่ยงอะไรนี่ถ้าเป็นซื้อกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเนาะ <chuckles> น่าจะเหมาะก็ได้เนาะผู้หญิงเนาะ
ใส่มงกุฎนั่งขายลอตเตอรี่
อันนี้ก็ <chuckles> ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าดีมากๆคนเกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายหรือสิ่งที่คนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระมัดระวังใส่ใจเป็นพิเศษนะครับจะได้ไม่ให้เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ ก็มาถึงเรื่องเงินเหมือนกันนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับสัปดาห์นี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ การที่คุณน่ะ ผมมองว่าเป็นเรื่องของ ลักษณะนิสัยนะหรืออุปนิสัยบางอย่างที่คุณไม่ควรจะมีในสัปดาห์นี้คนเกิดวันพุธกลางคืนนะเพราะดวงคุณกำลังเฮงกำลังจะ ฉายแววกำลังจะได้รับการโปรโมทกำลังจะประสบความสำเร็จถึงแม้จะเจองานยากงานเย็นก็แล้วแต่แต่คุณทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับ นั่นจะทำให้คุณเฮงนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่กระตือรือร้นนะครับทำงานแบบ รอ เดี๋ยวมันดีไพ่บอกว่าดีคุณกันบอกว่าดีนี่ฉันจะดวงดีฉันจะเฮงนะฉันจะประสบความสำเร็จเดี๋ยวฉันก็ได้เลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่นะครับ คุณต้องใส่ความกระตือรือร้นความตั้งใจความมุมานะเข้าไปด้วยนะ แต่ถ้าคุณทำตัวลอยชายลอยลอยเดี๋ยวโชคก็มา รอมันไปเถิดอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ แทนที่คุณจะเฮงคุณอาจจะไม่เฮงนะครับเพราะการที่รอไม่กระตือรือร้นหวังว่าเดี๋ยวโชคมันจะเข้ามาเองมันจะทยอยเข้ามาเองเหมือนฝนอันชื่นใจอย่างนั้นผิดนะครับสัปดาห์นี้คนเกิดวันพุธกลางคืนต้องเปลี่ยนความคิดใหม่หรือเปลี่ยนอุปนิสัยเปลี่ยนลักษณะของการทำงานหรือทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่นะครับ อย่ารอ อย่ารอจังหวะอย่ารอคอยเราต้องขยันด้วยนะครับถ้าอยากได้มาต้องบุกเข้าไปหานะครับต้องเข้าไปลุยต้องเข้าไปทำต้องทำด้วยความมุ่งมั่น สม่ำเสมอ แล้วสิ่งดีๆต่างๆมันจะได้เข้ามานะครับอย่ารอคอยนะครับไม่งั้นมันจะ ไปเรื่อยๆแล้วก็มาทีละนิดทีละหน่อยแล้วคุณก็จะเบื่อไหนบอกว่าดวงดีเดี๋ยวจะมาหาว่าเราไม่แม่นกันนะครับไม่ใช่นะครับไม่เกี่ยวกับไพ่หรือไม่เกี่ยวกับคำทำนายแต่เกี่ยวกับตัวคุณเกี่ยวกับ attitude หรือทัศนคติของคุณเป็นหลักเลยนะครับ ดวงดีแล้วต้องรู้จักทำตัวให้มันเกิดโอกาสของการนำดวงดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะครับไม่ใช่รอคอยไพ่ขึ้นมาเตือนนะครับอย่ารออย่าเอาแต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็มานะครับ ถ้าเป็นนั่นก็คือเรื่องการงานนะกระตือรือร้นใส่ใจซะหน่อยนะครับส่วนเรื่องการเงินก็ระวังหน่อยนะครับว่า คุณอาจจะแบบไปคาดหวังอะไรสูงๆเยอะๆนะคืออาจจะไปลงทุนทำอะไร มากๆแล้วหวังว่ามันจะกลับมามากๆนะครับเตือนตัวเองว่าอย่าเป็นอย่างนั้นอย่าคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะ ได้มา กระมิดกระเมียนทีละนิดทีละหน่อยนะครับนั่นก็คือทำให้เหมือนกับว่าพูดง่ายๆก็คือว่าลงทุนแล้วไม่คุ้มกับสิ่งที่ได้มาอย่างนั้นละกันนะครับงั้นสัปดาห์นี้เลี่ยงเรื่องพวกนี้ไปนะครับการลงทุนอะไรเยอะๆการใช้ลงเงินเยอะๆแต่ได้กลับมานิดเดียวไม่คุ้มครับแล้วก็บางทีมันอาจจะได้มาแค่นั้นก็ได้นะหรือต้องรอนานมากกว่าจะได้มานะครับมีโอกาสขาดทุนสูงนะเรื่องการลงทุนอะไรต่างๆนะครับมันก็เลี่ยงไปเอาไปใส่ใจเรื่องการทำงานของคุณให้ดีนะครับเดี๋ยวเงินมันก็จะมาจากงานที่คุณตั้งอกตั้งใจทำนะครับแต่ไปหวังมากๆจะได้มามากๆมันอาจจะได้มาไม่คุ้มเอาเลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับสัปดาห์นี้ จริงๆโชคดีของคุณเนี่ยนะครับมันจะเจอคนที่ค่อนข้าง มีสถานภาพมีศักยภาพที่สูงนะอาจจะเป็นแบบผู้บริหารเป็น คนที่มีสถานะที่ดีมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นด้านที่ดีนะครับแต่ถ้าไปบังเอิญไปเจอคนที่แบบดูหลักลอยดูแบบ เป็นคนไม่ค่อยกระตือรือร้นเป็นคนที่แบบเช้าชามเย็นชามเฉยๆอะไรแบบนั้นนะลักษณะแบบนี้นะเลี่ยงได้เลี่ยงไปเลยนะสำหรับคนโสดที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ คุณต้องเจอคนที่แบบเขาขยันขันแข็งเขามีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคงอะไรแบบนั้นนะครับนั่นแหละคือคนที่เหมาะกับคุณแล้วก็ น่าจะคบหาแล้วก็ดูใจกันไปนะครับแต่เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับแต่ถ้าเจอลักษณะแบบเรื่อยๆเฉยๆเฉยแฉะเนี่ยไม่ work นะครับเลี่ยงได้เลี่ยงไปอย่าไปยุ่งนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะสัปดาห์นี้การงานอาจจะยุ่งนะครับก็เลยไปใส่ใจเรื่องงานผมก็เลยต้องเตือนนะครับว่ายังไงก็อย่าปล่อยให้คู่ของคุณรู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขานะยังไงก็คงต้องให้ความสำคัญ หาเวลา คอยดูแลใส่ใจกันบ้างเพื่อจะได้รักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้นะครับให้เขาเข้าใจว่าเราตอนนี้งานยุ่งหรืองานมันกำลัง ได้รับมอบหมายงานสำคัญเข้ามาแล้วมันกำลังจะทำให้คุณเฮงด้วยนะงั้นก็ ให้เธอหรือเขาเข้าใจสถานะของเราพร้อมๆไปพร้อมๆกันนะครับคู่ชีวิตมันคือคู่ที่แบบต้องเข้าใจหรือพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับร่วมทั้งสุขและก็ต้องร่วมทั้งทุกข์ด้วยจะได้ อยู่คู่กันไปนานๆยาวๆนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับสัปดาห์นี้ คนเกิดวัน พุธกลางคืนนะครับสุขภาพจริงๆก็เข้มแข็งแข็งแรงดีนะครับไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนักนะครับก็โดยรวมน่าจะยังโอเคอยู่นะครับ ก็ไปห่วงเรื่องของการใช้เงินกับการที่ ไม่กระตือรือร้นนั่นเองนะครับจะทำให้คุณดวงไม่ค่อยดีนะทำตรงกันข้ามซะเดี๋ยวรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับสัปดาห์นี้ไพ่ขออวยพรให้คุณ ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเป็นสัปดาห์ที่ มีความมั่นอกมั่นใจตัวเองให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ ความกลัวในใจของคุณความกังวลต่างๆขอให้มลายหายไปนะครับแล้วก็เหลือแต่ความมั่นอกมั่นใจขอให้พบแสงสว่างรอคอยคุณอยู่ที่ปลายอุโมงค์นะครับขอให้มีลู่ทางพบทางที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็มีอย่าได้เสียงสนใจเสียงนกเสียงกาเสียงคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆที่มันอยู่ข้างๆที่ไม่ได้หวังดีกับคุณนะครับขอให้คุณมีความเข้มแข็งและพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะครับนำทางคุณให้ประสบความสำเร็จก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนโชคดีนะครับ